<laughs> โอ้ยแล้วเซอร์พยายามจะมาขโมยฮะ ขโมยเหรอกี้ขโมยเหรอ
โอ้ยเกือบตายอ่ะ
เป็นแบบป้องกัน เดี๋ยวอุ้ยยังรอดอยู่โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวช่วยกูก่อนโอ้โหไม่น่ารอดหรือเปล่าอุ้ยยังเลือดยังเด้งขึ้นมาได้ครับโอ้โหพลังฮิว เฮ้ยเช็ดแค่3ทางใน15นาทีเว้ยโอ้โหโลโคตรเฟี้ยวอ่ะ ขอบคุณที่กดไลค์วันนี้พบกับ15นาทีแตก3ทาง ไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าวยังไง ก็เจ็บช้ำ
ครับเพอต้องมีครับต้องมี skill 3แล้วการติมันสำคัญมากครับ
ไอ
skill 3มัน
ไอขาวเล่นแอนโดเมดาไปเฟียเล่นเพร์ล เฮ้ยหรือเองถนัดเพร์ลวะ
สีส้ม เดินไปก็ได้พี่เดินไปก็ได้พอดีวิ่งไปถึงพอดีคองตายพอดีตอนชิปมาถึงหน้าป้อม
เอาแล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับ เพชรจี้ตีฮอนอีกเช่นเคยนะฮะ
ซื้อรองเท้ามาพี่
วันนี้มีคนมาแจมเพิ่มอีก 1 คนนะฮะก็คือ
5 วิ
น้องโจ้นะครับจากแคลนดีด็อกนะฮะ ตอนนี้เราจะมาแบบว่าเล่น
น้อง
สายตีคองเวล 1 ครับผม
โจ้ซื้อของแนวไหนวะ
อ๋อฮิวเลือดนะครับเอาฮิวลดเกาะฮิวอย่างเดียวครับฮิวลดเกาะ
โอเคเอาฮิวต่อละ
เป็นแบบว่าหวาด
วางแผนนะวางแผน
โอเคครับ วิ่งอ้อมนี้วิ่งเข้านี่นะอย่าไปวิ่งหน้าป้อมกันนะมันมีจุดกลางแมปพอดีเห็น
นี่เขาโอเคฮะเขาบอกให้ วิ่งอ้อมขวาครับผม
รีแน่ต้องทำมาวิ่งด้วยครับ
เผื่อว่าเขาจะอยู่เลนกลางรีบมาเลนกลางเขาอาจจะเห็นนะครับ
ที่แรกว่าไม่ใช่ซื้อหวาดมาปักหนึ่งอันหนึ่งตีเลยตีเลยตีเลย
มีเฟมีวอร์ดปากยัง
โอเค
โอเคโอเค เข้ามาตีในครับเข้ามาตีในนะลบ
แผนนี้นี่ต้องเล่นกันอย่างต่ำ 4-5 คนนะฮะ ความจริงต้อง5คนด้วยแหละแต่ว่าเกมนี้ผมมาแค่4นะครับ รีเจนแนไม่เกี่ยวนะฮะ
จะเอาเลือดเมื่อไหร่บอก
ครับผมเดี๋ยวให้นิมฟาร่าฮิวให้
แต่ก็ผมว่าก็ได้อยู่ครับรีเจนแนก็สามารถดึงช่วยเพื่อนได้อยู่เกมนี้จะเล่นเป็นเกมเร็วนะฮะ ที่แคนใหญ่ๆก็ชอบใช้กันนะครับ
โหลืมบอกให้หลบ <laughs> มันแรง
เดี๋ยวมาดูกันว่า เกมเร็วเกมนี้มันจะเร็วขนาดไหนนะฮะ โอเค
หลบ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 
หลบหินฮะ โอ้โหคองเลือดจะตายแล้วครับผม โอ้โหนี่นาทีที่0นะเนี่ย
หลบหลบพี่หลบ
เช็ดแค่ ด้วยพลังของการเลดนะฮะ
ใครเก็บอ่ะ
เดี๋ยวผมเก็บผม
การเลดเนี่ยสามารถ บวกคองแล้วก็ทำให้คองเนี่ยอ่อนแอลงได้นะครับ
ออกกลางออกกลาง เอากลาง
โอเค
โอเค
ตอนนี้กันเลดสั่งออกกลางแล้วครับ
เดี๋ยวผมดึงมาแล้วพี่ก็อัพตัน
ตอนนี้
สตันเอา
ทีมผมนี่เลเวล2ทุกคนนะฮะเพราะว่า
ดันบ้านไปเลย
ตีคองสำเร็จนั่นเองฮะ เฮ้ย ไม่สิ
ไม่มีนี่หว่า
น้องสายวืดนี่ว่ะ
อ๋อเมื่อกี้ผมได้ creep นี่หว่าผมได้ creep ตรงกลางผมก็เลเวล 3 นะฮะ
มีสัมผัสไงมองไม่เห็นนะ เรื่อยๆเรื่อยๆดีดีดีทำดีทำดี
โอเคแอคทำหน้าที่แทง creep ครับก็ไม่เร็วนี่หว่านี่
พี่จะแทงป่ะ
แอคแทงเอ้ยไม่ใช่ดิเจแนแทง
ว่าแล้วว่าแล้ว
creep นะฮะแล้วก็ปั่นรัวๆนะครับ
อืม เอา
แม่งมาแล้วแม่งมากัน
มา
เอาเรื่องว่ะเอา
บ้านกันแล้ว
มันมาแล้วมัน
เรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
เร็วเร็วเร็วรีบตีเร็วรีบตีรีบตีรีบตีตีบ้าน
มาแล้วน้องทำไง
เฮ้ยใครมาวะข้างล่าง
ก่อนตีบ้านก่อน เฮ้ยมีแดง
เฮ้ยมาช่วยตีดิ
ซากุบัสมานะครับ
ช่วยตีบ้านก่อน รอคลิปมารอคลิปมาคลิปแทงคลิปแทง
แล้วเอาปะล่ะ
อย่าแทงป้อมไม่คลิปแทง
โอ้ยเราหลับเพื่อนเราครับแล้วจุดๆนี้ สตันไปครับเปเปิล
เย็ดวับมา
ช่วยกันตีเดี๋ยวมันดีนาย
เอาแล้วลากมาครับจัดไปดิจัดไปยิงยิงยิงเรียบร้อยฮะบัตรลัสครับ
บวกไปสวย
ตีป้อม
ผมมีคองมีคองมีคองบวกได้บวกได้
เดี๋ยว มั่วไปหมดมั่วไปหมดโอเคป้อมแตกครับผม
เร็วมันน้อยเร็วน้อยบวกไปสวย
เฮ้ยซากุบัส
ทีเดียวเออ เรื่อยเรื่อยเรื่อย
เอาต่อ
เรื่อยเรื่อยเรื่อยเยอะกว่า
<laughs>
โอเค
บ้านบ้านบ้าน
ซากุบัสมาครับเอาเมื่อกี้โซลแอดนี่หว่า
บ้าน
พี่มานาหมดไปนึงพี่ออกรีมานาคนหนึ่ง
แม่งตัวแม่งเหมือนกัน เดี๋ยวมาหน้าผมหมด
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวให้คลิปมา
เดี๋ยวนะฮะ
ดึงไม่ได้
โอ้ตอนนี้มานาผมหมดอ๋อเอาครับ
มานี่มึงอ่ะ อีกขาด
ดึงโดนงี้ก็ไม่น่ารอดครับผมลาก่อย เดี๋ยวผมอัพ skill
ดันต่อดันต่อ
นั่นแหละ
2ก่อนดีกว่าฮะ
เร็วเยอะ
ดีแล้ว
เอามาปั๊ม mana ให้ตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนเรานะฮะ
โอเคโอเคพี่ดู
เดี๋ยวผมจะเป็น
ผมได้บัตรเทลิกแล้ว
ให้เพชรเอารีมานาขวดมา
เทพแห่ง mana แล้วกันนะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยมีฮิว2ตัวแล้วนะฮะ
เอาโนเดลเลอร์ดึงไปนะ
เฮ้ยสายดันบ้านแบบนี้เจ๋งกว่าวะ
<laughs>
ถอยถอยถอยคลิปแทงคลิปแทง
อุ้ย
เฮ้ยนิม
เดี๋ยวโอ้ยโดนครับโอ้ย
เฮ้ย อ้าว
โดนนิ้ว
ลาก่อน
กระทืบนี่
ผมพลาดครับขอโทษทีฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวาร์ปมา
ตัวแตกนะมึงตัวแตก
โอเคเพื่อนเรายังอยู่ครบครับ
มาพี่ว้ามาเพชร
จ้าจ้า
ให้คลิปแทงให้คลิปแทงถอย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 
มาแล้ว
ถอยกันหน่อย
รอด้วย
กดกัดเลือดกัดเลือด
หิวไปครับโอเค
นี่แน่
เอามานาไปเพื่อนฝูง
มัน
แล้วมาทำไมโอเซอร์พุ่งไปครับดึงไปนะจุดนี้
ช้านิดนึง
มันโดนสโลอยู่
สตันช่วยเพื่อนไป โอเค
น้องที่มีต้นไม้
บ้านก่อนบ้านก่อนบ้านก่อน งานหลับก็มา
ฮิวไปครับ โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
ให้คลิปแทงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ผมยังไม่เคยเล่นแบบ
ไม่
<laughs> ผมยังไม่เคยเล่นแผนนี้เลยโอ้ยเดี๋ยว
เอาเฮ้ย
โอ้ยแล้วไม่รอดครับผม อิเจแนเรา
สวยพี่สวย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 
เก็บมันไปโอเคโซลแอดลงไปนอนนะฮะ
เดี๋ยวจะรอทีมเรามีมานานวันนึงดีมานาน
นะ ผมต้องอัพ2นำจริงๆว่ะ
เนี่ยพี่กดเอาบัตรชาบีมาเลยซับตลอดตก
ไม่งั้นมานาไม่พอใช้นะฮะ
โอเค
ปักวอร์ดให้
เกมแรกมันอย่างนี้แหละครับแรกๆมันจะตื่นเต้นนะ ยังไม่ค่อยชินไม่อะไรไม่อะไร
ใช่
สนุกครับดันบ้านมันไม่ตึง
เราลากมาครับเรา
อันนี้หน้าหน่อย
พุ่งออกไปได้ อุ้ยแต่ว่าทีมนู้นนี่ฮีโร่เขาก็แบบ
โอ้ยเกือบตายอ่ะ
เป็นแบบป้องกันเดี๋ยวอุ้ยยังรอดอยู่โอ้โหพลังฮิวพลังฮิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าห้าวอย่าห้าว
ทุบหน้า
ตึ๊บเรียบร้อยฮะ
เอ้ยนินมาได้ไปว่ะ ออกมาน้อง
ตีบ้านพี่ ตีบ้าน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 
ฮิวฮิวฮิว
จะแตกแล้ว
เออ
บ้านแตกแล้วย้ายบ้านแตกแล้วย้ายไปเลย
โอเค
ไปไหน ไปล่างหรือบน
ไปบนล่าง
ได้ป้อม 2 ป้อม
ล่างเนาะ
ล่างอะไรครับ
กลางภายใน4นาทีครับ
เอาไม่เข้าไป
ฮะไม่เป็นไร
เอากำ
แล้วนายรีบว้ามาเลยรีบว้ามาล่างเลย
เดี๋ยวสตันช่วย
ช่วยแม่งดิ
ตายแล้ว
ได้ไหม
เอาถอยออกมาสิคะเพื่อน
ออกมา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 ไปเอาบ้านครับเดี๋ยวเวลมันนำ
เร็วๆเดี๋ยวไม่ได้ดันบ้าน ยัง
ไป
ข้าจะดันบ้านข้ามีอันติแล้วเร็ว
เดี๋ยวเวลมันนำ
กับเพื่อนด้วยน้อง
ขอบคุณมากครับ
โอเคฮะ น้องโจบอกเอาป้อมล่างต่อ
ไอ้พวกนั้นเขาเหวอ
อืมมาคุยกันใหม่ เอานินจาก็มา
carry นะเราดันบ้านมันไม่มีของมันไม่มีที่ฟาร์ม มันต้องมากัน
เราข้างบนอ่ะมันต้องการให้ปล่อยแตกเลยปะ
ปล่อยแต่นะครับ ปล่อยแม่งฟาร์มเลย เป๊ปไม่มีอะไรหรอก หิวเราเยอะ รีแนมันต้องแพงมากครับออกกันเวทใหญ่พอกันเวทใหญ่ลดเกาะอะไรก็ได้
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คือตอนแรกเนี่ยที่ดับกันไว้เนี่ย คนที่เล่นรีเจนแนจะต้องเป็น ตัวแอนโดเมดานะครับเอามาไว้สวปแล้วก็
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม่งฟาร์มดีแม่งฟาร์มไป
เพิ่ม damage โจมตีให้เพื่อนนะฮะ หรือว่าเป็นแอคก็ใช้ได้ครับเอามา
เดี๋ยวผมให้มันดึงนะให้มันดึงเข้าไป
บล็อกคีปครับแบบนี้ฮะ
อืม
แล้วก็เสี่ยงที่จะโดนดึงไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมตรงข้ามเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย
ไม่เอาดีกว่า
เรียกได้ว่าแบบ solo queue ทีมเราสบายมากนะฮะ
เอามา ว่ากระทืบกระทืบกระทืบ
ทั้งดึงทั้งเป๊ปทั้งเซอร์นะครับอุ๊ยลงมาเรียบร้อยครับผม
นี่มาเหรอมา
แล้วดึงมาอุ๊ยโดนด้วยครับเลโว
อันนี้ดึงนักเหรอมึงอะดึงนักเหรอ
ลงไปนอนซะเถอะเรียบร้อยฮะ
บ้าน
พลัง 3ฮิวนะฮะ
คองเกินนาทีที่10 นะครับคองเกินนาทีที่10จะจำด้วย
โอเคตอนนี้เราได้ป้อมในของ
นาทีสุดท้าย
ไอ้ป้อมนอก <laughs> ป้อมที่2นะฮะของเลล่าแล้วครับ
วันนี้มันมีหัวหน้า
ดันเรื่อยๆดันเรื่อยๆ
ในนาทีที่ 6
โจ้ว่ะหัวหน้าโจ้
ไม่เอาไม่เอาพี่เคต้องเป็นหัวหน้า
อ้าวเราขึ้นเลยเหรอ
ผมมาเสริมปี้ให้ดู
เฮ้ย
หัวหน้าเนี่ยได้รับเกียรติเชียวนะเว้ย
เฮฮาเท่านั้น
ยกให้ฮะยกให้เกมนี้ยกให้นะครับ
ไม่เอาไม่เอา
เมียวเมียวเมียว
แล้วโซโลแอดเรียบร้อยลงไปนอนเด้
มาดิ เดฟไหมมึงจะกลับมาเดฟไหมมึงจะกลับมาไม่ถามดิ
ผม แผนนี้แม่งเจ๋งว่ะ
กลับมาไหม ยังไม่มาอีกเหรอจะแตกแล้วเว้ย
บอกตรง
ห้ามเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราโดนจริงๆเดี๋ยวเรามีอันติเพอร์ช่วยเข้าช่วยอยู่แล้ว เราดันได้อยู่แล้ว
อ๋อ
แน่นอน เพอโหดด้วยบอกเลย
มานี่ เฮ้ย
โอเคฮะลุยกันต่อครับผม
อันติ
เซอร์
ไม่ต้อง
เซอร์โอเค
อันติ
อ่ะแล้วเอา
เอา
สั่งแล้วไปแล้ว
ก็ได้โอเค
ออกเข้ามาเดี๋ยวตายหรอกแอค
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ฮิวไปโอเค ที่บ้านก่อนได้ไหมแหลกจะแตกแล้วนะฮะ
ร้องไห้อ่ะร้องไห้หนักมากเลยอ่ะ
เราไปเปิ้ล stun มา stun กลับครับ stun มา stun กลับไม่โกงนะฮะ
โดนหลับ
จัดไปดิอู้เซอร์มาตายว่ะ เจนแนเราลงไปนอนนะฮะ ว่ายังได้อยู่เดโวนี่ต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะโอเค
แหลกแตกบอกเลย
แตก
น่าจะได้แล้วครับบาแลกนี้
อุ้ยขอโทษที่น้องหลบฮิว ไหนใครได้รถก่อนยังมีไหม ยังใช่โอเคเรื่อยๆเรื่อย
นู่นคนรถเกาะตายอยู่
ๆอ๋อโอเค หลับผมเนี่ยนะขอบคุณมาก
ไอตัวยิงฟรีๆข้างหลังเนี้ย
โอเคเรียบร้อยฮะเราได้บาแลกประชิดของเลนล่างแล้วนะครับ ในนาทีที่7 นะฮะ
ข้างหน้า
ความมงความแม่นแม่งไปหมดแล้วอ่ะเดินตรงๆให้ฮุกก็ไม่ฮุก
ผมไม่รู้ว่า
หัวร้อนหัวร้อน
หัวหน้าโจ้เกมนี้จะสั่งไปไหนต่อนะฮะ
เออ เขวเขาเรียกเขวเนาะ
โอ้ย หลับหนูทำไม
แต่ว่าคองยังไม่เกิดน่าจะไปดั
อันนี้นะคิวนิดตัวหนึ่งอ้าวไปละไปเอาของเดี๋ยวเอา
นต่อนะฮะ
ไปไหนไปไหนกลางเหรอ
ของกัน เดี๋ยวรอของเดี๋ยวรอของ10
คองเหรออ๋อคองต่อ
นาที
โอเครอเอาคองนะครับ
ใช่ใช่ ดันคลิปไปเรื่องอะไรพี่ หวาดดักไว้ก่อน
โอเคดันคลิปต่อ
เราก็มาขึ้นกลางหรือบนก็ได้
ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ 2,700 บาทนะฮะโอ้โหรวยมากครับผม
จ้าจ้า
จากการดันป้อมนะฮะ อีก1 นาทีครึ่งโดยประมาณนะครับ
<laughs>
คองเกิด อุ้ยโดนหลับโดนหลับค้างล็อกไว้ไม่น่ารอดนะอุ้ยโดนดึงไป เซอร์หลบไปได้ฮะ
โอ้เดี๋ยว
เกิดอะไร
ผิดแผน
ไม่
ขึ้นฮะ
ปะเนี่ยน้อง
ต้องเฟี้ยวไม่ต้องเฟี้ยว
เรียบร้อยโอเค
ไม่ต้องเฟี้ยว
คองอ่ะ คองอ่ะ
เดี๋ยวคงยังไม่เกิดพี่10 นาทีเราดันเรื่อยๆกัน
โอเค ไปงานดันต่อ เพชรบอกว่ากูไปฟาร์มก่อนเอาพีเค
โอ้ยตามใจเลยเป๊ปมึงคอมโบเขาไม่เข้าแล้วกูไปฟาร์มขนาดนั้นนะ
โมเล่น
อ้าวแล้วดึงไปครับ
อ้าวไปแล้ว
อันติไปหนึ่งทีเซอร์ลงครับผม
สตาร์ทป้าแมว
สบายใจได้น้อง
พลังฮิวพลังฮิวยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ โอเค
เอ้ยโหหน้าด้านมากเลย
ยืนนิ่งๆเป็นเด็กดีแล้วขอฮิวหน่อย
พี่วาดทิ้ง
อุ๊ย โหน่าจะลาก่อยฮะ
ลาก่อนเพื่อน ไปกลับไปเอาของไปเอาของ
เพชร
โหถือว่าเขานี่
กลับ
แก้ทางเราเหมือนกันนะมีเดโวเนี่ย
ต้องฮิว
ถ้าไม่มีเดโวจะเล่นสบายกว่านี้นะครับแผนนี้แต่มีเดโวมีเซอร์
ออกมาทำไรเนี่ยเขา
สงสัยจะดูซื้อของอยู่นะฮะ
ออกมาบอกออกมาดื้อนะ
โอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ดื้อนะ
พลัง3 ฮิวนะฮะ
20 ทีของเกิด
ตอนนี้คองใกล้เกิดแล้วครับ
ตามมาไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้คองตายประมาณ0นาทีนิดๆนะฮะ
เขา
ก็ต้องตอนคองจะเกิดก็ต้อง10นาทีนิดๆฮะ
ไปเอาของ
เกิดละ
โอเค
เกิดละ
ยังครับผม
ยัง
ไหนอ่ะ
คองยังไม่
แป๊บ
เอา
เกิดแต่ว่าน่าจะอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ
ทำกัน ทำกันเมื่อกี้คองมันตายตอนนาทีที่ 10.28 มั้ยน่าจะประมาณ มาเกิดละ
โอเคเกิดแล้วฮะ 10.20 โดยประมาณนะฮะแสดงว่าคองตายตอน 0.20 โดยประมาณนะครับ
นายมาเร็วๆแอ๊กเฮ้ยมันมีตัวมาว่ะ
เฮ้ยมาว่ะพี่
เสียงผมเริ่มแหบแล้วนะ
บวกในคลองเหรอน้อง
ได้ครับเราเมียนที
ดึกเล่นดึกนะครับวันนี้
คุ้ม
มีนอนเช้าแน่นอนนะฮะ
โดน ฮุก
นะ เดโว เดโวเดโวเดโว เดโวลูกโตๆรสหวาน อ้าวรสโอ้โหมันรู้ครับว่าเอาคองอยู่
เฮ้ยไปแล้วว่ะ
ชิบหายแล้วยังไงดีอ๋อคองยังวะเนี่ย ผมไม่เห็นว่าได้คองหรือยังวะ
สั่นหน้า
กลับมาเอา
ยัง
คองต่อ
กลับมาเอา
ไม่ได้คองนะฮะ โอเคตีคองกันต่อครับผม
คลองวันนี้ฉันยังถ่ายรูปกับยังไม่มี
เรียกได้ว่าเป็น <laughs>
มานี่
เลยถ่ายรูปก่อน
โดนไปดิสุดเรียบร้อยฮะ
ลงมาใหม่วะน่ะ
เจ้าดึงกันมา
โอเคตีต่อฮะ
เอ้ยกูควันให้
<laughs>
จบควันอยู่เฮ้ยมันอา
อุลเซอร์พยายามจะมาขโมยฮะ ขโมยเหรอกี้ขโมยเหรอ
ดเอาให้หลับแป๊บง่วง
เอา
อะไร
เราเป็นไร
เดี๋ยว
<laughs> กดอตีทำไม
คุยกับหนู
เอาละ
โอ
มือลั่นนะฮะ
้
โอเคบาแหลกกลางไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับณจุดๆนี้
เฮ้ยหัวร้อนว่ะเขาหัวร้อนว่ะ
ร้อนดิร้อนดิ
แคนกูเกรียนไม่รู้หรอ
<laughs>
<laughs> คือดูหัวหน้าแคนด้วย ไม่ดูเลย
รู้สึกเหมือนโดนนินทา
แหลก
ถึงผมจะเป็นหัวหน้าแคนแต่ว่าเกมนี้ผมยกให้การเลตเป็นหัวหน้าทีมนะฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่ละ
นำทีมเรียกได้ว่าขโมยความรู้ครับ ขโมยความรู้จากแคนใหญ่นะฮะ แล้วปล้นความรู้ อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวช่วยกูก่อนโอ้โหไม่น่ารอดหรือเปล่าอุ้ยยังเลือดยังเด้งขึ้นมาได้ครับโอ้โหพลังฮิวกี่ฮิววะเนี่ย โอเคเอามันให้ตายดิ เรียบร้อยฮะอุ้ยแล้วเปเบิล PK แล้วเหรอ
มีคอง
เมื่อกี้เห็นแวบๆบิงเข้ามาใช่ไหม
หืม
ตีป้อมไหมล่ะเพื่อนโอ้โหนี่บวกยันหน้าป้อมไฟ
ทุบหน้าไปดิ
โอ เคได้คาถาฟ้าฮะ
เอาเร็วได้เลย
ไม่รู้ว่าจะอุ๊ย
ว่าย
เอ้ย
อุ้ยรอดไหม ไม่รอดฮะ
ได้แล้วน้อง ห้าวไงห้าว ไป
เราเซอร์
ป้อม แตกแล้ว
เหมือนจะถอดใจหรือเปล่า
บน
เอาบอมบนบน เหมือนน้องจะโดนทิ้งอะ
เอาน้องน้องเดิน
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋
เพิ่งมา
ไปรับไปรับไปรับ
อ
ไปรับ
หลบทุกการเคลื่อนไหว
โอเคเพื่อนเรารอดอยู่นะฮะ เฮ้ยไปล่างเปล่าเมียนติ
ไปไหน
บาไปด้านล่างเปล่า
ฮะ
พี่จะไปเหรอ ตามพี่ตามใจพี่
ล่าง ล่างมันแตกไปแล้วนะ
เฮ้ยไม่ใช่บนพูดผิด
บนหรือเปล่าพี่นั่นดิว่าแล้วจะไปดันทำไม
โอ้ยพูดผิดพูดผิดพูดผิด
อือหือ
โอ้โหดูมันพามาดันตรงนี้ โคตรซื่อเลย
ไป
<laughs> เดินมาปานนี้ถึงแล้วพี่
อะไรอ <laughs> มันไม่อลังการ
หลังป้อมน้ำ หลังป้อมน้ำหาอะไรอยู่นี่5
อ๋อ
ตัว
<laughs>
มุกหลอกเด็กไหมเนี่ย เอ้าลีเนียโทษผมไม่เห็นว่านาออกเอาเน้นใหญ่มาโทษเพื่อน
ไปลุยต่อ
มีการหลอกว่าเซอร์อยู่บ้านเราด้วย
ตอนนี้
ไม่หลอกหรอกมันไปเองไงแต่ว่ามันไปอยู่เฉย
เป็นเวลา 14 นาทีนะครับ30วิ เฮ้ยแต่ผมอยากได้บาแลก3 ทางใน 15 นาทีอะได้หรือเปล่าวะ
หลับไว้เป๊ปเดี๋ยวมึงได้หลับแน่ พีเคเลยไหมล่ะหลับปะนี่แหละ
ต้องลองดูต้องลองดู ดันไวอยู่นะ โอเค ทุบป้อมมันเพื่อน ทุบ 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 ทุบเรียบร้อยฮะ ไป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 
ๆน่าเดินหนึ่งสองหนึ่ง
เฮ้ยอะไรเนี่ยใค รหลับตูฟ้า
หนึ่ง
บาย
เรียบร้อย ไปฮะ โอเคตอนนี้เกมเข้าสู่นาทีที่15แล้วนะครับ เฮ้ย
เอ้ยมันหลับ
เอา3ทางให้ได้ภายในนาทีนี้
ตัวแตก
โอเคสับหัวขาดฮะ
เลือดเต็มอ่ะโดนฮุกไปเลือดเต็มอ่ะ
ลืมโทษพี่
ป้อมเฮ้ยน่าจะได้ว่ะน่าจะได้ว่ะ
ลืมกดจะไม่ใหญ่ให้ด้วย
น่าจะได้ว่ะ3ทางว่ะอุ๊ยโดนลากไป
ไปแล้ว น่า
เด้งกลับไปเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยน่าจะเก็บเอาไว้ที่นี่บ่อเอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวใหม่รอเพื่อน
ผมหิวป้อมอ่ะหิวป้อมหิวป้อม
70 วิ เออใช้ได้บ่อโอ้โหจับ
ได้เหรอโอ้โห 70 วิ
เฮ้ย โอเค
ไป70 วิ70 วิ
มันป้อมมันตีไม่เข้าเหรอ
เฮ้ย เช็ดแค่ เช็ดแค่3ทางใน15นาทีเว้ยโอ้โห
ใช่ตีไม่เข้า
โจโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ผมดึงมาให้
สูตรนี้นะฮะ เอาเปเบิลมาเอาเตะไป
โอ้ย 60 วิ
<laughs> พยายามจะเตะเข้าป้อมไฟนะฮะเปเบิลตายเองเถอะตายซะเองเถอะโอเค
คีบอย่าพึ่ง50 วิ
โหไม่ทันแล้วพี่สาว
เฮ้ยร้อนลนร้อนลน
หลับหลับหลับ
ไม่รอเล ย
ออกมาเพื่อนออกมา
40วิ
โดนลากเข้าไปอีกแล้วเออลากมาลากกลับไม่โกงนะฮะ อุ้ยแล้วโอ้โหแม่งโคตรโกงความตายอ่ะ
ออกเขียวออกเขียวทุกทีม
30 วิ อย่าไปตีคีบอย่าตีป้อม
เดมอนเต็ดนี่จะตายหลายรอบนะครับไม่ลงสักทีครับผม
30วิ 20วิ
งานนับวีก็มา
เปปเปิลพยายามจะเตะเข้าป้อม <laughs> จะเอาให้ได้เลยจะเอาให้ได้เลยนะฮะณจุดๆนี้
15วิ 15วิน้องเตรียมตัวเตรียมตัวค่ะ
อะไรวะ
10 วิค่ะ
เตรียมตัวอะไรวะ อ๋อรู้ละเพออยากจะอันติกลางป้อมไฟนะ
ไปเพื่อนลุยกันเลย
หลับ
ไปดิเอาไปก็ไปดิเออไปดิ
หลับแป๊บ หลับแป๊บ
บวกมันบวกบวกบวกหมด skill แล้วอะได้เท่านี้แหละ
เอ้ยตายแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเรา
ปีบ้าน
โอ้
ต้อง
เคลียร์
ยโดนลากโอ้ไม่น่ารอดเอ้ยโอ้โหยัง
ไปไหนวะ ยกที
ยื้อไว้เพื่ออะไร <laughs> ทำเพื่อใคร ลงไปนอนหรือเปล่าครับณจุดนี้โอ้โหพยายามยื้อ
พี่เออ
พยายามยื้อ ซื้อเกิดมาเลยฮะ
นี่ถึงจะเรียกว่าหัวหน้าของจริงไว้น้องบอกเลย
ปวดแขน แตก
โอ้โอเคครับ
โอเคค่ะ
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ แผนนี้เดี๋ยวเก็บไว้ใช้นะฮะ อันนี้ดูดความรู้จาก Candy Dog นะครับ เป็นแผนแบบพวกแบบแคนใหญ่ๆเขาชอบใช้กันเวลากด5คนนะฮะ โอเคจบไปแล้วครับสำหรับเกมนี้ก็ kill 5ตาย2นะครับ assist 23เกมนี้ไม่เน้น kill ครับเน้นแบบว่าเน้น skill ช่วยเพื่อนเน้นป้อมนะฮะอย่าไปดูพวก score kill เลยฮะ ก็ถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้น้องโจ้ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมไว้ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะ